สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวงามครับเป็นงัวแม่ลูกครับสดๆครับโคมนี่ครับ เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆครับพี่น้องครับแม่ท้ายสูง125ครับ เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อ แม่ท้องได้3 เดือนกว่าครับวันที่17เดือนนี้ครบ4 เดือนครับพี่น้องครับ ตรวจท้องมาเรียบร้อยครับด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับพี่น้องครับ ลูกไว้6-7 เดือนครับแม่ท้องได้3 เดือนกว่าครับแม่ท้องก็พอเจ้า มีใบอยู่ครับพี่น้องครับ เจ้าท้องแดงครับพี่น้องครับใบใหญ่ๆครับ เจ้าท้องแดงนะครับเด้อ วันที่ผสมครับนี่ครับ ตามใบตามภาพครับของแท้แน่นอนครับเจ้าท้องแดงครับ แม่ประกันท้องครับพี่น้องครับ เปิดไว้ราคาเบาๆครับจับต้องได้ครับพี่น้องครับ 43,000 ครับพี่น้องครับ 43,000 ครับ ส่งฟรี100 โลคือเก่าครับพี่น้องครับงัวสดแห้งครับ จึงเชื่องเลยครับโคมนี่ครับ หูเป็นหูครับไผหางัวหูงัวเลี้ยงครับ ตัวนี้เป็นงัวผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับตัวนี้ครับเหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เด้อครับเด้อโคมนี่ครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็เลี้ยงได้ครับเพราะว่าเพิ่นหู้ครับพี่น้องครับ ทั้งหู้ทั้งเชื่องครับโคมนี่ครับนมซีเต่าครับ 43,000 ครับพี่น้องครับงัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับได้มาใหม่ๆสดๆเลยครับโคมนี่ครับ โอ้ยลูกครับเต่านมมันยางใหญ่เลยครับลูกครับ หลังเป็นข้องแล้วครับลูกครับ ลูกไว้6-7 เดือนครับแม่ท้อง3 เดือนกว่าครับ แม่ประกันท้องให้ครับพี่น้องครับ เป็นตรวจเครื่องมาอย่างดีครับ แม่เพศสีดำครับพ่วงหางดำครับ ท้ายสูง125ครับแม่ครับเป็นงัวลูกแรกครับ สีสันนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับเรื่องสีครับ ลำโตลำชิงยาวๆครับแม่ครับลูกกันหนาๆตันๆครับ โอ้ยแม่ลูกของแท้ครับเต่านมให้เบิ้งเลยครับพี่น้องครับ เต่านมบักยางไงเลยครับนี่ครับ งัวลูกแรกครับสดแห้งครับโคมนี่ครับ 43,000 ครับพี่น้องครับสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ ถกถอนกับประกันให้15 มื้อคือเก่าครับ เบิ่งหน้าตาแม่ครับจมูกสีดำนะครับเด้อบ่ฉีกบ่แหวงครับจมูกสีดำครับ เขาพ่อปิจินี่ครับ โอ้สดแห้งครับ เบิ่งเงาหางลูกเพิ่นบัดนี้ครับ เงาหางครับลูกเพิ่นครับ เพศดำๆครับแข้งขาใหญ่ๆครับลูกครับเป็นลูกสาวเด้อครับเด้อเป็นลูกสาวครับ โอ้ยสดแห้งครับพี่น้องครับ นาเลี้ยงครับโคมนี่ครับทั้งหูทั้งแดงครับ แม่กระท้องแล้วครับ3 เดือนกว่าครับพี่น้องครับท้องครับเจ้าท้องแดงครับ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ลงเครื่องมาใหม่ๆสดๆครับโคมนี่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับด่วนครับตัวนี้ครับงวดสดครับ 43,000ครับพี่น้องครับส่งฟรีได้100 โลครับ ลูกสาวอ้วนๆหนาๆตันๆครับลูกสาวครับ บรรยากาศว่ามีแดดดอกครับทางปทุมราชครับ สีสันตามภาพครับ แดงแดงครับพี่น้องครับ แม่ก็สดแห้งครับ เบิ่งเงาเขาเงาหางครับโค่นหางครับ แม่ลำยาวๆครับงัวลูกแรกครับพี่น้องครับสดๆแล้วครับ เรียบดีคอขาดีครับ ลงตัวแล้วครับโคมนี้ครับใครสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ 43,000ครับพี่น้องครับซื้อ2ได้3ครับ ซื้อ2ได้3ครับแม่ประกันทองครับ3 เดือนกว่าแล้วครับแม่ครับ เป็นงัวสดๆเลยครับนี่ครับ โอ้มันซ่อนลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ไว้6-7 เดือนแล้วครับลูกสาวครับ แม่สมเจ้าท่องแดงครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม